มนต์เสน่ห์ลิเกไทย อยู่คู่คนไทยและยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ท่าร่ายรำและคำร้องที่ไพเราะอ่อนหวาน สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งภาคเหนือ ลิเกคณะกระต่ายขาว ลิเกดังจากภาคพื้นจังหวัดสุโขทัย กับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ในรูปแบบการแสดงลิเกหลากหลายสไตล์ พระเอกหล่อ นางเอกสาวสวยบาดใจและชาวคณะ พร้อมความสวยงามสุดอลังการ สุดยอดวงดนตรี รับร้องปี่พาทย์วงใหญ่จากเมืองมังกร นครสวรรค์ สิทธิพรดนตรีไทย พร้อมด้วยฉากไฟ แสงสี เวทีลอย สุดยิ่งใหญ่อลังการ ตระการตา ควบคุมโดยทีมงานป๋าแหงม Light and Sound ผู้กำกับเบื้องหลังการแสดงและควบคุมทีมงาน ลุงอ๋อยเสียงอัด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เชิญพบและสัมผัสพระเอกขุนแผนเมืองสุโขทัย น้องไมโล และผลงานการแสดงด้านหน้าเวที จากคณะลิเกกระต่ายขาว เชิญท่านรับชมได้ ณ บัดนี้